When it comes to a lover, I promise that you'll never find another like me. I'm the only one of me. Baby, that's the fun of me.
สวัสดีอาจารย์ทิพวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากทราบว่าอาจารย์ทิพวรรณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการสมรสเท่าเทียมคะ
ค่ะ ก็สำหรับเรื่องของการสมรสเท่าเทียมนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าเป็นการส่งเสริมเรื่องของความเสมอภาค แล้วก็ความเท่าเทียมกันนะคะของคน เพราะว่าในปัจจุบันเราจะเห็นว่าคนเนี่ยมีความหลากหลายทางด้านเพศมากยิ่งขึ้นนะคะ ในอดีตเราอาจจะมีเพศชายกับเพศหญิง แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีเพศ LGBTQ แล้วก็ plus ด้วย ก็คือไม่สามารถระบุได้นะคะ ดังนั้นในเรื่องของการสมรสเท่าเทียมกันเนี่ย มันก็จะให้สิทธิ์ในเรื่องของความเสมอภาค รวมถึงการส่งเสริมให้คนเนี่ยมีความเห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นในในเมื่อเพศเนี่ยมันมีมากกว่าสองเพศ คุณค่าเนี่ยเขาอาจจะโดนเหยียดเรื่องของคุณค่าในเพศที่สาม แต่ว่าถ้าเรายกระดับเรื่องของการสมรสหรืออื่นๆขึ้นมาเนี่ย คนที่เป็นเพศที่สามเนี่ยเขาก็จะเห็นคุณค่าในตัวเขามากยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อปายครับ
อยู่ชั้นไหนคะ
ชั้นปีสามครับ
สาขาอะไรคะ
สาขาการบริหารและการพัฒนาสังคมครับ
พี่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสมรสเท่าเทียมคะ
ก็คิดว่าดีครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเปิดแล้ว อะไรก็เปลี่ยนไปเยอะครับ เอ่อ โลกมันเปิดกว้างแล้วก็หลาย ๆ อย่างมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวนี้คนก็เท่าเทียมกันหมดแล้ว ไม่ต้องแบ่งชั้นแบ่งเพศ อะไรอีกหลาย ๆ อย่าง
นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อปอนครับ
อยู่ปีอะไรแล้วคะ
ปีห้าครับ
เรียนสาขาอะไรคะ
สาขารัฐประศาสนศาสตร์บริหารงานภาครัฐและเอกชนครับ
อยากถามพี่ว่าพี่มีความคิดยังไงเกี่ยวกับการสมรสเท่าเทียม เห็นด้วยไหมกับการสมรสเท่าเทียมนี้คะ
ถามว่าเห็นด้วยไหมผมเห็นด้วยนะครับกับการสมรสเท่าเทียมเพราะเชื่อว่าความรักของทุกคนมีคุณค่าเท่ากันครับและทุกคนควรได้สิทธิ์ในการสร้างครอบครัวอย่างเสมอภาคครับไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามครับและอีกอย่างนะครับโลกมันเปิดกว้างขึ้นนะครับเพราะสมัยก่อนมันไม่สามารถจดทะเบียนสมรสกันได้ครับ และและอีกอย่างนะครับผมแบบช่วยลดการแบ่งแยกให้สังคมเปิดกว้างยอมรับความหลากหลายมากขึ้นครับและยังสะท้อนว่าประเทศไทยให้สำให้ความสำคัญนะครับแบบให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนมากขึ้นครับแล้วก็ขอยกตัวอย่างอย่างครับเหมือนแบบการเบิกค่ารักษาพยาบาลแล้วก็แบบพวกมรดกพวกพวกแบบ เอ่อ จะพูดไงครับ แบบเหมือนแฟนเราเจ็บป่วย อย่างเงี้ยครับ พอเราจดทะเบียนสมรสกันแล้วแบบ ทำให้แบบไม่ต้องรอแบบพ่อแม่ของฝ่ายแฟนเราเซ็นก็ได้ เราแบบเซ็น เซ็นแทนก็ได้ครับ มันเลยทำให้แบบว่าใช้ชีวิตแบบมันง่ายขึ้นครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนครับ ก็มีเท่านี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ชื่อมุกค่ะ
อยู่ชั้นปีที่เท่าไหร่คะ
ปีที่หนึ่งค่ะ
เรียนสาขาอะไรคะ
สาขาการบริหารพัฒนาสังคมค่ะ
พี่อยากจะสอบถามว่าน้องมีความคิดเห็นยังไงกับคำว่าความสมรสเท่าเทียมคะ
คิดว่าเอ่อทุกเพศทุกวัยมีสิทธิ์ที่จะรักแล้วก็สร้างครอบครัวได้ค่ะแบบ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงค่ะ แล้วก็คือมีสิทธิ์รักได้หมดเป็นอิสระค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ